ดีกันยามเช้าครับวันนี้พี่จ่าจะเปิดเตาแกลบนะครับ ลูกค้าเอามา
ปกติเผาถ่านเนาะ
พี่จ่าเออสีเผาถ่านนี่ทำเล่นไปตรงนี้นะครับ
เผาไม้
มาดูซิว่าสุกไหมไหมเออแกลบว้าว
ว้าว
นี่ครับที่ลูกค้าบอกว่าเขาเผายังไงก็ไม่ได้นะครับพี่จ่าเผาได้แล้ว นี่คือแกลบนะเอายกเอากลับมาดิ
อืม
เขาไปทำปุ๋ยนะครับ แกลบสามกระสอบนะต่อหนึ่งใบตัวนี้นะครับ ถูกตัวไหมอันนี้อะไร
เซรามิกเซรามิก
อ๋อนี่เซรามิกไฟเบอร์อ๋ออยู่ข้าง สุกนะครับ สุกแบบโอ้โหสวยงามมากเลย
สุก สวยเลย
อืมก็เป็น
โทรเรียกเข้ามา
เผาแบบ charcoal นี่แหละครับ อุ่นไหม อุ่นอยู่ไหม
อุ่นอุ่นฟังฟังนี้
โอ้แต่สวยอ่ะแกบสวยอ่ะ นี่ครับแกบดำนะครับ แกบดำที่เขาเอาไปทำเป็นปุ๋ยทำเป็นอะไรเนี่ยนะครับเขาไปเผา เขาไปเผาอยู่สอง รอบสองรอบมั้งไม่สุกนะครับเผาไม่เป็นกันตามคือตามแก๊สไม่ได้พี่จ๋าก็เลยใช้เทคนิคการ บางอย่างนะครับผสมผสานเข้าไปใน ตัวนั่นเจาะท่อนี้นะครับ เจาะท่อนี้ท่อแก๊สเนี่ยนะครับ จริงๆท่อแก๊สนี้มันต่ำเออโอเคงั้นพี่จ๋าจะได้รายงานทางลูกค้าให้เข้ามาดูแล้วก็สอนเขาเผาให้ถูกวิธีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับของผู้กองเดี๋ยวจะเปิดสักพักหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับเข้าเดียคอน วี สาม โอ้ไม้ใหญ่เอาเรื่องอยู่เมื่อคืนนะครับ เคี่ยวพักใหญ่เพราะท่อนใหญ่มากนี่นี่ให้ดูไม้เลยนะครับนี่นี่ <laughs> ท่อนใหญ่มากครับจริงๆไม่เหมาะสำหรับเตาเล็กนะครับ มันไม่ใช่เตาใหญ่ถ้าเป็นเตาขนาดใหญ่เนี่ยอย่างพวกหยดน้ำขึ้นไปเนี่ยโอเคเลยนะครับใหญ่ขนาดก็ไม่กลัวนะครับเพราะความร้อนมันทั่วถึง อันนี้เตาเรา ก็เปียกนิดเดียวสำหรับไม้เล็กดีกว่านะครับไม้เล็กประมาณนี้ลงไปนะครับประมาณสี่นิ้วลงไปเนี่ยดีกว่า เนี่ยต่อให้แห้งแค่ไหนก็ช่างแต่ว่าไม้โอ้โหไม้นี่แข็งมากเลยครับ เก็บพูดชื่อไม้อะไรไม่รู้โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้ามาดูตัวนี้กันนะครับ ให้ลูกค้ามา ดูเดี๋ยวจะเปิดเตาตัวนี้ให้ดูกันเลยดีไหม <laughs> ยังยังยังเจ้าของยังไม่มาผู้กองไปพักไปพักที่รีสอร์ทนะครับมาพักที่แถวสายสี่นะครับ โอเคครับผม